สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับอัปเดตฟุตบอลฟุตบอลอัปเดต by จันตองเช่นเคยนะครับครับผมสำหรับคลิปนี้เรามาอัปเดตผลฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง กาตาร์กันนะครับ สำหรับวันพฤหัสที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหกห้า นะครับครับเรามาดูคู่แรกกันเลยนะครับ สวิตเซอร์แลนด์นะครับเจอกับแคเมรูนนะครับ ว่าที่แชมป์โลกของเอโต้นะครับเตะกันในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับทางช่องไทย พี บี เอส นะครับ ฝากบอกนิดนึงนะครับตอนนี้กล่อง รับสัญญาณจานดาวเทียมบางบ้านอาจจะเป็นจอดำนะครับผมก็ดำนะครับของผมใช้ พี เอส ไอ นะครับตอนแรกผมก็งงๆอยู่ว่ามันทำอะไรยังไงนะครับ คือการรีเซ็ตก็คือ ถอดปลั๊กครับถอดปลั๊กแล้วก็ทิ้งไว้สักหน่อยแล้วก็เสียบใหม่ครับสักห้าวิสิบวิแล้วเสียบใหม่ครับแล้วมันก็จะดูได้เองนะครับ ครับผมผมก็รีเซ็ตใหม่แล้วแล้วก็ดูได้นะครับจอ พี เอส ไอ จานดำก็ดูได้จอไม่ดำแล้วนะครับ ครับผมสำหรับเกมคู่สวิตเซอร์แลนด์พบกับแคเมรูนนะครับเกมคู่นี้สูสีกันมากเลยนะครับ แต่ว่า สุดท้ายนะครับก็เป็นสวิตเซอร์แลนด์นะครับที่มีทีเด็ดทีขาดที่ดีกว่าโอกาสก็เยอะกว่านะครับ แต่ว่าก็มายิงได้แค่ลูกเดียวนะครับในนาทีที่ สี่สิบแปด จาก เอมบูโรนะครับซึ่งเขาเป็นคน ที่เกิดอยู่ที่แคเมรูนครับเขาก็เลย ไม่ค่อยแสดงความดีใจในการที่เขายิงประตูได้นะครับ ก็เป็นการเคารพบ้านเกิดนะครับ ก็หลังจากนั้นก็ ทำอะไรกันเพิ่มไม่ได้นะครับสุดท้ายก็แคเมรูนก็ แพ้สวิตเซอร์แลนด์ไปนะครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับโดย สวิตเซอร์แลนด์มีสองใบเหลืองและก็แคเมรูนมีหนึ่งใบเหลืองนะครับ ว่าที่แชมป์โลกของเอโตก็แพ้ไปแล้ว นัดแรกนะครับ สายนี้ก็ ค่อนข้างพอสมควรนะครับเพราะว่าสายนี้อยู่สายเดียวกันกับบราซิลและก็เซอร์เบียนะครับ ครับเข้ามาดูคู่ที่สองนะครับคู่ที่สองเป็นการพบกันระหว่างอุรุกวัยพบกับเกาหลีใต้นะครับ เวลา ยี่สิบนาฬิกานะครับทาง ทู ฟอร์ ยู นะครับเป็น คู่แรกของสาย H นะครับ สายนี้ว่ากันว่าเป็น Group of Death อีกสายหนึ่งนะครับสำหรับ ผู้สันทัดกรณีหลายๆสำนักยกให้เป็น Group of Death นะครับเพราะว่ามีอุรุกวัยเกาหลีใต้ โปรตุเกสและก็กาหน้านะครับค่อนข้างสูสีกันมากเลยนะครับสี่ทีมนี้นะครับ รูปเกมก็ เกาหลีกับ อุรุกวัยนี่โอ้โหเกาหลีเนี่ยวิ่งสู้ฟัดมากเลยนะครับสไตล์เกาหลีนะครับ ยืนกันเป็นระเบียบแล้วก็วิ่งบีบสอดซ้อน กันเป็นระเบียบมากนะครับแต่ว่าจังหวะ สุดท้ายการสร้างโอกาสยิงกับ เป็นอุรุกวัยที่ทำได้ดีกว่านะครับเพียงแต่ว่า มันยิงไม่ได้แค่นั้นเองนะ มีคานหนึ่งเสาหนึ่งนะครับ แล้วก็เกาหลีใต้มีได้ยิงหนึ่งหนึ่งลูกหนึ่งครับ ช่วงครึ่งแรกก็ข้ามคานนะครับ คู่นี้ก็สุดท้ายนะครับ ปรากฏว่าทำอะไรกันไม่ได้ครับ เสมอกันแบบสุดมันนะครับ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับผม ครับข้ามมาดูที่สามนะครับ คู่ที่สามนะครับ เตะกันในเวลาห้าทุ่มนะครับ เป็นการพบกันระหว่างคู่ที่สองของสาย H นะครับ โปรตุเกสพบกับกาน่า ซึ่งสายนี้ก็อยู่ในสายเดียวกันกับอุรุกวัยเกาหลีใต้นะครับ สายนี้เป็น group of death ย่อยๆนะครับ เพราะว่าทีมมันค่อนข้าง ไม่ห่างกันนะครับ คู่นี้นะครับ ผลปรากฏว่านะครับ ครึ่ง แรกนี่ทำอะไรกันไม่ได้นะครับ แอดดูถึงครึ่งแรกแล้วก็มันง่วงง่วง หลับไปครึ่งหลังมาซัดกันห้าประตูเลยนะครับ ตื่นขึ้นมา หลับหลับตื่นตื่นนะครับ เริ่มจากนาทีที่หกสิบห้านะครับ โรนัลโดมายิงจุดโทษได้นะครับ จากนั้นอายูนะครับของกาน่านะครับมายิงตีเสมอนาทีที่เจ็ดสิบสามนะครับ แล้วก็เจ้าฟาลิกนะครับยิงประตูขึ้นนำ สองหนึ่ง และก็ ราฟาเอลเรลยิงนาทีที่แปดสิบนะครับ ส่วนกาน่ามาตีตื้นได้ในนาทีที่ แปดสิบเก้า จากบูกาลินะครับ ทำให้จบเกมนะครับ โปรตุเกสก็สามารถเบียดเอาชนะกาน่าไปได้สามประตูต่อสองนะครับ สำหรับผู้เล่นของโปรตุเกสที่โดนใบเหลืองก็มีสองใบนะครับ ส่วนกาน่าโดนไปถึงสี่ใบนะครับ ข้ามมาดูคู่สุดท้ายคู่ดึกนะครับ เตะเวลาตีสองในการเป็นการพบกันระหว่างบราซิลนะครับ เต็งหนึ่งนะครับ พบกับเซอร์เบียนะครับ ของสาย G นะครับ ถ่ายทอดทางช่องแปดนะครับ คู่นี้ก็ครึ่งแรกก็คล้ายๆกับคู่ที่สามนะครับ ก็คือ ยังทำอะไรไม่ได้นะครับ จนกระทั่งนาทีที่ หกสิบสอง ของครึ่งหลังนะครับ ลิซาลิซอนนะครับ ก็มายิงประตูได้จากการซ้ำ จากการปั่นของ วิซิอุสจูเนียร์นะครับ หลังจากนั้นก็คู่เดิมนี่แหละครับ ก็วิซิอุสจูเนียร์ส่งมาให้ซิซาลิซอนแล้วก็ตั้งนะครับ ตั้งเหมือนตะกร้อเลยนะ แล้วก็โดดบอลเล่ โอ้คู่โอ้ลูกนี้เป็นลูกที่สวยที่สุดในทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกเท่าที่มีการทำประตูได้ในตอนนี้นะครับ ซึ่งต่อไปอาจจะมีสวยกว่านี้หรืออาจจะไม่มี ประตูนี้ก็อาจจะเป็นประตูที่สวยงามที่สุดในประจำทัวร์นาเมนต์ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นก็ทำอะไรกันไม่ได้นะครับ จบเกมก็บราซิลเต็งหนึ่งนะครับ เป็นฝ่ายเอาชนะเซอร์เบียไปสองประตูต่อศูนย์กันนะครับ โดยผู้เล่นบราซิลไม่โดนใบเหลืองเลย แต่ว่าเซอร์เบียโดนไปถึงสามใบนะครับ ครับแล้วข้ามมาดูโปรแกรมการแข่งขันโปรแกรมถ่ายทอดสดในวันนี้กันเลยนะครับ เริ่มต้นที่ กลุ่ม B นะครับเป็นนัดที่สองแล้วนะครับกลุ่ม A กลุ่ม B วันนี้นะครับวันศุกร์ที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนสองห้าหกห้านะครับคู่แรกนะครับ เวลนะครับจะพบกับอิหร่านนะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถ่ายทอดทางช่อง ทู ฟอร์ ยู นะครับ กลุ่ม A นะครับกาตาร์เจ้าภาพนะครับจะพบกับเซเนกัลนะครับตอนสองทุ่มนะครับถ่ายทอดทาง ทู ฟอร์ ยู เช่นกันนะครับ กลุ่ม A อีกคู่นะครับ เนเธอร์แลนด์นะครับจะพบกับเอกวาดอร์นะครับตอนห้าทุ่มนะครับถ่ายทอดทาง พี พี ที วี นะครับ และคู่ดึกคู่สุดท้ายวันนี้นะครับทีมมหาชนนะครับอังกฤษนะครับ จะพบกับสหรัฐอเมริกาเป็นนัดที่สองของกลุ่ม B นะครับถ่ายทอดทาง ทู ฟอร์ ยู นะครับ ครับผม อย่าลืมนะครับถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องจอดำนะครับฝากนิดนึงนะครับวิธีการแก้ไขปัญหาก็คือ ถอดปลั๊กออกแล้วทิ้งไว้นิดนึงประมาณสิบวินาทีแล้วก็เสียบเข้าไปใหม่นะครับโดยเฉพาะช่วงที่ก่อนที่จะบอลจะเตะนะครับ ก็ทำกันได้นะครับแล้วจอดำมันจะหายไปนะครับครับผมเลยนี่ก็คืออัปเดตฟุตบอลฟุตบอลอัปเดต by จารย์ต๋องนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปด้วยนะครับครับผมสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาตรงนี้แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ